สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายนนี้ จะมีหลายเรื่องเลยนะคะที่เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะด้วยการที่ดวงดาวเขาโคจรเป็นทั้งเกษตร เป็นทั้งมหาอุด แล้วก็ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณก็ยังย้ายราศีได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรด้วย ก็จะทำให้ดวงชะตาเดือนนี้ของคนราศีพิจิกนะคะ จะมีทิศทางที่ดีมากขึ้น นอกจากจะมีกำลังของดาวที่เข้มแข็งแล้วนะคะ ตำแหน่งที่ดีได้มาตรฐานที่ดีตีโกนถึงกัน ดาวส่งเสริมคนราศีพิจิกจะได้รับสิ่งดีๆโอกาสดีๆ ทั้งในเรื่องของโชคลาภความรัก จะเป็นช่วงเดือนที่คิดว่าหวังสิ่งใดก็สมหวังสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ เริ่มจากดาวอังคารนะคะ ในวันที่ หก กันยายน ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิก ก็จะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ สิ่งที่ได้มาโดยง่าย ทีนี้พอดาวประจำตัวของเรานะคะ ไปอยู่ในภพเรือนที่ดี ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนราศีพิจิกกำลังจะพาตัวเองเข้าไปสู่โชคลาภนั่นเอง และดาวอังคารที่ย้ายออกจากราศีสิงห์ก็จะส่งผลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ตัวคุณจะรู้สึกว่าใจเย็นมากขึ้น ไม่ได้รู้สึกโมโหง่ายเหมือนช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันนะคะ ดาวอังคารเขาก็โคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรด้วย ดาวประจำตัวของคุณโคจรมีกำลังอยู่ในภพลาภะก็แปลว่าคนราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ดาวให้ผลดีทางอำนาจวาสนา ถ้าคุณมุมานะนะคะ จะมั่งมีร่ำรวยในช่วงนี้ ส่วนดาวพุธซึ่งเป็นดาวโชคลาภของคุณก็ยังโคจรเป็นทั้งเกษตรแล้วก็เป็นมหาอุดในคราวเดียวกัน จะส่งผลให้เจ้าชะตามีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุข ได้ทรัพย์สินเงินทองได้ของมีค่า และหากต้องไปแข่งขันอะไรในช่วงนี้นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะชนะ ดาวพุธก็เป็นดาวของการสื่อสาร พอเข้าไปเป็นเกษตรทำให้คุณมีความสามารถในการที่จะพูดจามีปฏิภาณไหวพริบดี เป็นจังหวะที่จะทำมาค้าขายดี ร่ำรวยมีกำไร คิดหวังลงมือทำในสิ่งใดขอให้อดทนนะคะ ขอให้พยายามอย่ายอมแพ้ จะมีเกณฑ์สำเร็จสูงมาก ปากจะพารวย การเจรจาจะเรียกทรัพย์สองเดือนจากนี้ไปนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คนราศีพิจิกจะหาเงินได้ง่าย หาเงินได้เยอะ มีทั้งรายได้หลัก มีทั้งรายได้เสริม หลายคนเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากมรดก จากเงินที่รอคอยอยู่ จะได้รับข่าวดี หลายคนจะมีปาฏิหาริย์ทางการเงินเกิดขึ้น ทำให้พลิกชีวิตกลับมาดีได้ จะมีโชคลาภในเรื่องของการลงทุน มีเกณฑ์ที่จะซื้อขายบ้าน รถที่ดินสำเร็จนะคะ ได้รับทรัพย์ก้อนโต มีโชคใหญ่เข้ามาถึงมือ ดังนั้นนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วในเรื่องของการเงินและโชคลาภช่วงเดือนกันยายน ไปจนถึงช่วงปลายเดือนตุลาคม ต้องบอกเลยนะคะว่าดวงการเงินและโชคลาภของคุณโดดเด่นมาก มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคไปตลอดเลยนะคะ ด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวอาทิตย์จะยังโคจรเป็นเกษตรอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน เรียกว่าดาวการงานของคุณนะคะ ยังมั่นคงดี แถมยังได้แสงจากดาวพฤหัสที่ส่องถึง สำหรับคนทำงานประจำจะต้องบอกเลยว่า งานค่อนข้างหนักนะคะ ช่วงนี้มั่นคงก็จริงแต่คุณก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา จนแทบจะไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่น นอกจากเรื่องงาน แต่พอหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกันย์ เข้าไปอยู่ในภพของโชคลาภความสำเร็จ จะทำให้คุณมีข่าวดีเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ งานที่เคยหนักเคยเหนื่อยจะเริ่มเบาบางลงนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง เป็นช่วงที่เหนื่อยน้อยลง แต่จะได้รับผลตอบแทนเข้ามาค่อนข้างเยอะ คนทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จ คนทำมาค้าขายช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วออเดอร์ก็จะกลับมาเยอะ ขายดีแล้วก็ทำงานได้มากขึ้นด้วย การลงทุนต่างๆน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความมั่นคงมีผลกำไรดี แล้วก็จะมีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มเติมด้วย จะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับการทำงานเข้ามา จะเป็นช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจาของเก่าของเสียของมีตำหนินะคะ ของมือสองในช่วงนี้ ถ้าคุณได้มาอยู่ในความครอบครองของคุณ คุณก็จะกลายเป็นของมีค่าที่มีราคาขึ้นมาทันที หน้าที่การงานของกิจการที่ทำนะคะ จะมีผลตอบแทนที่ดีต้องบอกเลยว่า นอกจากเงินจะดีแล้วดวงการงานของคนราศีพิจิกนะคะ ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าขาขึ้นแล้วนะคะ อย่างน้อยที่สุดเดือนนี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตมันมีความราบรื่นมากขึ้น มันมีปัญหาอุปสรรคน้อยลง ถ้าไปสมัครงานหางานช่วงนี้ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้งานมาแบบง่ายๆแบบไม่รู้ตัว ส่วนคนทำธุรกิจจะมีช่องทางที่จะรอดได้นะคะ อยู่ต่อได้ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ทั้งงานทั้งเงินทั้งโชคของคนราศีพิจิก เดือนกันยายนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบปีนี้เลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณ ก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีตุลตั้งแต่ช่วงวันที่ แปด กันยายนเป็นต้นไป ดาวศุกร์ก็โคจรได้มาตรฐานที่เป็นเกษตรอีกดวงหนึ่งนะคะ ก็แปลว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักมันจะมีความมั่นคงอย่างดี คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวอบอุ่นรักกันดีสำหรับคนโสดถ้าช่วงนี้นะคะ เดือนกันยายนความรักของคุณอยู่ในลักษณะของความรักทางไกล การที่ไปคุยกับคนที่ไกลๆกัน คนต่างถิ่นต่างแดน หรือว่ากำลังคบหาพูดคุยกับคนต่างชาติอยู่ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับดวงดาวนะคะ ทำให้ความรักยังไม่มีปัญหา แต่อย่างไรก็ตามดาวศุกร์นอกจากเขาจะเป็นดาวปัตตานีดาวคู่ครองแล้ว ดาวศุกร์เดิมยังเป็นดาววินาศด้วย ดังนั้นคนโสดอาจจะต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์แบบผิวเผิน ความรักที่มีเรื่องของความลับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่คบกันแบบไม่มีสถานะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ หรือคุณอาจจะได้ไปคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วประมาณนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ